เนี่ยใหม่หน้าซ้ำมันลงหมดวัวตี สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิต ปุ๋ย รากข่าจากผลิตภัณฑ์ข่าตาเดงบางกล่ำนะครับผมจะสาธิตทำปุ๋ยหมักใช้เองนะครับ เพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้น้อง <laughs> วันนี้เรามาทำอะไร เรามาทำปุ๋ยหมัก จากหลากหัวค้านะครับ สารเร่งซุปเปอร์ พด.1 หนึ่งไหมหนึ่งนะ เราเอาวัสดุเหลือใช้ก็คือเอามาจากไหน เราบางกล่ำหัวค้ามา นี่ของเราข่าตาเดงบางกล่ำ หลักค้านะครับเราเอาวัสดุเหลือใช้หลักหัวค้ามาใช้
ครับ
ก็คือหลักค้านี่มันมี ทำพวกโอนเก๋นะครับ ถ้าทำพวกเก๋เราจะได้ตอนใต้เปลือกมากัน ถ้าทำแบบว่าข้าวโอนนะเราจะ ได้แต่รากกับเปลือกนะ
เปลือกเจี๊ย
เจียมันนะซึ่งอันนี้เราต้องออกมาตากเองก่อนนะครับเพราะว่าเราทำปุ๋ยหมัก อันนี้ยังไม่ตากแดดตีแต่ว่าที่เราจะทำมันเราตากแดดแล้วเสร็จแล้ว สามกระสอบกับลง ที่ลงเลยครับ นี่เราตากแดดอะไรนะครับนี่จะบอกหลากว่าค้าอย่างเดียวนะครับ พอส่วนผสมก็คือ หลากค้าวัสดุเหลือใช้หรือว่า ฟางข้าวหญ้าว่าเราตั้งหญ้า อันนี้เราจะบอกหลักค้านะครับกับเปลือกว่าค้าผมตากแดดได้แล้วถึงอะ ที่ว่าต้องจ่ายหลักค้าบอกเลยบอกวัสดุเหลือใช้ของเราเราทำบัวค้าทุกวันเลย ถึงอะเราเอามาตากแดดก่อนมันจะเป็นปลองมันเนี่ยเป็นเส้น มันจะเป็นเส้นมันเนี่ยแต่มันมีเส้นใยไง มันมีเส้นใยอยู่ มีเส้นใยอยู่ เราต้องตากเองเพราะว่าให้เหลถาดเนี้ยคำในหลัก ถึงมันจะเปื่อยใน30 วันแต่ใช้ เปื่อยเดี๋ยว เราใช้ซุปเปอร์ พด.1ใช่ไหมแรง หนึ่งซองจะได้1 ตันนะครับแต่ว่าผมจ่าย1 ต่อ 1ก็คือ เปลือกวัวค้าหลักวัวค้านี่100 ลูกขี้ไก่ 50 ลูกผมจะเน้นเพราะว่าขี้ไก่นี้ ใช้ขี้ไก่เกล็บนะครับเพราะวัวค้ามันจบขี้ไก่เกล็บ ขี้ไก่เกล็บ เราใช้ขี้ไก่เกล็บลวง เอามาเลยขี้ไก่เกล็บ พอเอาสิ่งที่มีอยู่ในบ้านก็คือมันขี้วัว ขี้ไก่เกล็บเนี่ยวัวค้าก็จบ พอเราใช้ปุ๋ยวัวค้าเราใช้ปุ๋ย ไอ้อื่นก็ได้ ใช้เลยครับ นี่ไก่แก้แบบ เราไม่ได้ใช้ ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับยูเรียเราไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าในนี้ มันจะเพิ่มความร้อนอยู่แล้วพอเราทำด้านหลังเต็มมาแล้ว ใส่ต้องชอบเลยกับไก่ไหม เกล็บไหมเดี๋ยวก็30 วันเขาก็ เปื่อยยุ่ยเลยครับ นี่เราเอาไปใช้ต้นไม้เลยครับงอกงามนะครับวันนี้เราจะมาราดติดตำปุ๋ยหมักกัน วันหลังก็มาทำไอ้นั่น อะไรวะ ผสมดินปลูกดินเพาะใช่ไหมไปเพาะต้นไม้กล้วยไม้ใช่ไหม เราก็คลุก คลุกคลุกเขาไว้เข้ากันเรากีวีอยู่นะวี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  วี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  ถึงเราคอยรดน้ำอะไรเดี๋ยวนะครับ ให้มันก้าวก่อนถึงเราก็คลุกอีกทีนึงสัปดาห์หนึ่งเราจะพลิกกองหนึ่งกองนะครับ คอยพลิกเราจะร้อนมากๆเลยครับ ฉีกซองนะครับ ใส่ในน้ำ คนประมาณ10 นาทีนะครับมันเป็นสปอร์สเปิร์มครับ ใส่ฉีกกันไม่เลยครับ ประมาณ10 นาทีนะครับ เราก็คนเองเลยครับคน ต้มเอง นึงเราคอยลัดไปในปุ๋ยนะครับ นี่ก็ที่สำคัญก็คือไว้ที่ลมนะครับ เดี๋ยวมันจะลากไม่เหม็น ให้เข้ากัน ถึงผมใส่บวยนะครับ ให้มันเข้าได้ดี เย่แล้ว ทำไมอ้วนยังแต่ตา มันเข้ากันได้ดีแล้วจุลินทรีย์8 ชนิดนะครับอย่างนี้ สารซุปเปอร์พอดอ1หันหน้าไปเลยหลวง ความชื้นอยู่ที่50นะครับ50 ถึง 60% เราก็ย้ำเล่แต่เดียว พวกค้าก็จอบขี้เกยครับแต่ว่าวัสดุที่เหลือใช้ก็คือที่ชีดนั่นเลวที่ทำนั่นเลวเราก็เอาไปใส่ในเป๋าค้าในส่วนมากแต่เราไม่ได้มาทำ ไม่ได้คลุกไงไม่ได้มัก ที่ก็เรียกปุ๋ยมักไปเลย พลิกทุกสัปดาห์ 1 สัปดาห์เรามาพลิกครั้งหนึ่งแล้วความร้อนร้อนลังยังเลย ที่อยู่ด้านหลังนู้นเสร็จแล้วนะครับ3 เดือน ที่ผมใส่ซอบไปคือใส่ซอบไป ที่ใส่ซอบไป มันจะไม่มีความร้อนเลย เพราะว่าความร้อนนั้น ความชื้นมันจะหายไปเรื่อยๆใช่ไหมเราต้องพลิกสลับสอบก็คือพลิกใต้ขึ้นบนพลิกใต้ขึ้นบน ความใต้ที่ความร้อนก็มันพลิกไปพลิกมาจนมันเย็นเองพอมันเย็นนะเราเอาไปจ่ายได้เลย อีกว่าหลังกายเป็น นี่ครับ50 ถึง 60เนี่ยอยู่ปะเนี่ยกำนึงมันอยู่เป็นตรงถ้าเป็นถ้าหน้ามาก โลกกับหน้าไรหน้ามาก <laughs> ถ้าแห้งเกินก็ไม่ดีครับ พอมันย่อยได้แช่นะ ได้สวยเดี๋ยวมาก่อน ให้กลมมาก่อนเราแค่คุยให้มันผสมข้าวกันได้ดีก่อน พอถ้ากองเยอะ ก็เป็นตันนั้นเราไม่สามารถจะมาพลิกกันนี่หรอกครับ แต่นี่เรายิดเดียว ลอยโลเอง กลิ่นก็มาแล้วกลิ่นขี้ไก่แต่ตาเสร็จเหรียญโฮม ใส่อะไรก็เคี้ยว แต่ก็เราเน้นจากรากบัวขา ปุ๋ยรากข่านี่ครับเนี่ยปุ๋ยรากข่า ปุ๋ยรากข่า เสร็จแล้วเราก็คลุมครับคลุมเพื่อ ควบคุมอุณหภูมินะครับ ความชื้นต้องเหมาะสม เป็นร่มไม้ นู่นอันนั้นก็ได้ครับลองเดี๋ยวผมไปเอาให้ น้อยช่วยเลยเอ้ย ชอบกี่ไก่เราลุยครับ ช่วยเลยฮะเลยมาทับ เนี่ยใหม่หน้าซ้ำมันลงเหมือนวัวตี <laughs> ฮะสวยครับสวยสวยไหมสุดยอดไหม สุดยอดเดี๋ยวให้เล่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 ที่ว่าทำเสร็จแล้ว ชอบไหมนะชอบไหมนะชอบมายาย อันนั้นกามปูนะครับอันนี้อันนั้นแหละมัน
นี่เสร็จแล้วครับ
เสร็จเลยครับ
นี่เป็นนี่ครับ
ปุ๋ยยุ่ยนะครับนุ่มมากเลยครับ ไม่มีกลิ่นขี้ไก่เลยหอมยุ่ยเลย นี่ครับ สีจะเป็นแบบนี้ครับ3 เดือนครับนี่เปื่อย เราใส่อะไรก็ได้เราลุยก็ได้ ลุยก็ไปในป่า ที่เราพักป่าอะไรได้ไหมครับหรือว่าคุณจะเอาไว้ขุดหลุมใส่ต้นไม้ใส่ไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าคุณจะเพาะดินก็ได้นะครับ หลังจากนี้เราก็มาเกลี่ย ใน7 วันเรามาพลิกที่นึง นี่ก็เสร็จเลยนะครับ สารเร่งซุปเปอร์ พด.1จาก ข่าตาเดงบางกล่ำปุ๋ยรากข่าปุ๋ยราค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 า เสร็จแล้วครับวันนี้ ก็กล่าวคำว่าขอบคุณครับ หากพี่น้องท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe กดหัวใจให้ผมบ้างนะครับเพื่อเป็นคลิปดีๆในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมจะซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ออกจากข่าตาแดงให้มากที่สุดขอบคุณครับ